ตำบลแม่แรม
ท่านรองยกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ และท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ และก็ท่านปลัดอาวุโสอำเภอแม่ริม ท่านนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ พ่อกำนันตำบลแม่แรม พ่อกำนันตำบลดอนแก้ว รองนายกเทศมนตรีตำบลแม่แรม และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านจากจังหวัดเชียงใหม่ มีการจัดตั้งหมู่บ้านชนเผ่ากะเหรี่ยงคอยาว และชนเผ่าต่างๆนำเสนอวิถีชีวิตประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามของแต่ละชนเผ่า เป็นการอนุรักษ์และช่วยเหลือให้ชนเผ่าต่างๆให้มีชีวิตที่ดีขึ้น หลายหมู่บ้านในจังหวัดเชียงใหม่ แต่ยังไม่ได้มีการรวบรวมเครือข่ายเกิดขึ้นเป็นรูปธรรม ดังนั้นจึงได้มีการประชุมหารือจากหมู่บ้านต่างๆที่อยู่ในเขตจังหวัดเชียงใหม่ทั้งหมดเห็นพ้องร่วมมือกันจัดตั้งเครือข่ายหมู่บ้านชาติพันธุ์จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีชนเผ่าม้ง ชนเผ่ากะเหรี่ยงคอยาว ชนเผ่าดาราอ่างหรือปะลอง ชนเผ่าอาขา และชนเผ่ากะยอ ขึ้นเพื่อสานสัมพันธ์ไมตรีอันดีงามของแต่ละชนเผ่า เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นซึ่งกันและกัน เพื่อเปิดโอกาสทางการศึกษาให้กับเยาวชนรุ่นใหม่ และได้มีการกิจกรรมการแข่งขันกีฬา5ชนเผ่า และจัดงานรวมเครือข่ายหมู่บ้านชาติพันธุ์จังหวัดเชียงใหม่ครั้งที่1ขึ้นในวันที่ 18 19 เดือนมีนาคม 2566 ณ ไร่ชาเฉิงฟู่ ตำบลแม่แรม อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ กระผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในการเปิดเครือข่ายหมู่บ้านท่องเที่ยวชาติพันธุ์จังหวัดเชียงใหม่ ในครั้งนี้ผมขอเป็นตัวแทนของหมู่บ้านชนเผ่าทุกหมู่บ้านขอกราบขอบพระคุณทุกท่าน และท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ที่ให้โอกาสกลุ่มชาติพันธุ์ได้แสดงศักยภาพในครั้งนี้ขอกราบขอบพระคุณครับ
แต่กิจกรรมเพื่อสานสัมพันธไมตรีเนี่ยเป็นเรื่องที่พวกเรานะครับต้องสานต่อนะครับ ครั้งนี้แม้ครั้งนี้จะเป็นครั้งที่หนึ่งเรารวมกันได้50หมู่บ้านนะครับ ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับ ต้องขอบคุณทาง คณะกรรมการผู้จัดงานทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับเชียงใหม่ ทางอำเภอแม่ริม แล้วก็ทางท้องที่และท้องถิ่นนะครับที่ได้ร่วมมือกันในการจัดงานดีๆครั้งนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนนะครับ จะได้ร่วมมือกันในการที่จะสืบสานนะครับ การจัดงานเครือข่ายครั้งนี้เนี่ยท่องเที่ยวเชิงชุมชนวิถีชาติพันธุ์เนี่ยต่อไปนะครับ แล้วก็มีการจัดงานเช่นนี้ในทุกๆปี เพื่อที่จะให้ชาวโลกได้รับรู้รับทราบความดีงามความที่มีน่าภาคภูมิใจของ หมู่บ้านชาติพันธุ์ของพวกเรานะครับ
ครับ
用。